เฮ้ยเอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่ไงนี่ไงโดนไปดินี่ไงโดนไปดินี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ โดนไปดิ นี่ไงอากิโดะไงนี่ไงติดพิษไปดิน้องนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงพี่ได้คลิปแล้วเนี่ยนี่ไงนี่ไงโดนดิโดนพี่ดิน้อง อากิโดะไง โอ้ยตีมิด ยังไม่กลับดีพี่กัน อุ้ยอุ้ยพี่ตีมิด <laughs> ท้อใจวะ อะไรดอกอะ <laughs> ส่วนเดียว <laughs> โอเค็ม